ครับ ตัวแรกของปีนี้นะครับหลังจากน้ำขึ้นเยอะๆจัดไปครับจัดไป ได้ไหมสัก แปดโล
เออดื่มกู
<laughs> ได้ก็เนาะ ใจครับปีนี้โอเคโอเคแค่นี้ก่อน ต่อตะบะดื้อ <coughs> ไอ้ต่อตะบะ แซมซ้าย <laughs> ต่อกาพืชด้วยเนี่ย ดะดันเลยก็มาเนี่ยเออ ดะเปีย มันมันเด้อเนี่ยต่อตะบะ <laughs> เกี่ยวกับ คือนับเรือนพืช
เลื่อนไม่ก็นับเลื่อน
อืม <coughs> กูก็มอบคือพลาดพลาดลงไป กายานกาสลวดเลยมา เออ รอลุ้นกันพรุ่งนี้เช้า <laughs> เออเนี่ยกาจ้องด้วยเนี่ย
เลือดนี่
การเลือดบ่
เออแน่
<laughs> เนี่ยการเลือดโอ้
มันไปช่วง
โอ้ <coughs> อันเด้อจะละมันมัน กระทะ ทีมงานน้องบัว อ๋อเข็นแล้วลูกกามมาฮะ
ดูกัน
ดูป่ะ เข็นแล้วเข็นแล้ว อ่ะ คือที่ ฟังดูโอ้เจ๋งไง อืม เอ้ยไหลเฮ้ย
กาจง
ลุ่นนอลุ่นนอ
<laughs> ไม่กาจะดูปืน
สองแล้วลึลึสองทุกเลย อืม โอเค ไป <laughs> จะดู โอเคมัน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 เนี่ยคือเลย
ไปที่กาจะดู
อ่ะนะ
เดี๋ยวเรานี่
โอเค มันกูไหมจูงนมไว้ไงก็บืนเลยบืนเลย กิโลวัวเนาะซูซี่
เออสูสี เป็นจานแล้วเป็นจานแล้ว
บืนแล้วเฮ้ยกันไหน โอเควิลุนตาเตือน
ลุ้นเทิน
ลุนเตือนลุนเตือน
ลุ้นแน่เทิน
เนี่ย
กาจงในกระไรนะโน้ได้ตัว
บ่อยเหงื่อเฮ้ยลุนแน่นะ เออ
อ่านี่ก็
มัน เออ การหน้าลุงไงเนี่ย จมบ่ <laughs> คือเต้ไหม ฮะ การหน้าด้วยฮะ
เมาพอวัวลอย
ได้หอยข้างเนาะ ลุ่นในรุ่นได้ไหมเอ้ยดันไงแล้วดันตะบือเลย
ตัว ตัวเสีย
เพื่อแล้ว
นี่เสียนับเสีย
เพื่อแล้วเพื่อแล้ว เออจ่าเลยถึงนายเอ้ย <laughs> กำวะฮะ น่ะ
กะบึกกะบึก
กำบึกบ่ โอเคนายนะฮะ
นี่ก็รอบนี่นี่รอบเสีย
เพื่อแล้วเพื่อแล้วเพื่อ เออเพื่อเลยแค่เลย เออ
เพื่อแล้ว
เพื่อแล้วเออแล้วก็ให้มันมา
มุนมุน มุนเงี้ยง
นี่ไง เออเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เออ
แท้กะบึกแท้เฮ้ยนี่
บึกบ่แท้เออ มาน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  <laughs> งัดซอเลย
จุ่มไงมัน
ว้ากุยปลาดอยู่เนาะไหมเฮ้ย
อยู่ในเพื่อน <laughs> เราดึง น่าดึงมือเรามือเงี้ย
เออเรียกกลัวเลยได้ดอน เออมานมานไอ้ซอยงเลยไอ้ซอ งัดซอเลย
ปืน
ฮะ
ปืน
เฮ้ยยัดอยู่ในอีกเลย
เฮ้ย
มานเลยไหม
ได้ที่ฮะนี่เนาะ
เออ
เอ้สว่าสว่า
เอ๊ะว่า
เอ้ย
เออมานเลยเฮ้ย ไป นี่ไอ้ สองกิโลแล้วเถอะ
เออตลองกัน
สองกิโลปัดกิโลเนาะ
เฮ้ย
สองพี่เนาะ
กิโลตะปัดกิโล
ปัดกิโลบืนก็เนาะดุดเนี่ย มาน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  มาได้เฮ้ยเนาะ <laughs> ไม่ต้อง อีย
ปลาตัวใหญ่ โอ้ ตัวนี้นะที่ได้อ่ะ โอ้ทำไมตัวใหญ่แท้เหลา โอ้กิโลเนี้ย กี่กิโลคะนี่ปะ
เจ็ดโลได้อยู่มั้ง
นี่นะ เหมือนอุ้มเด็กตัวน้อยๆเลยเนาะ
ปลากินเบ็ด
โอ้ปลาตัวใหญ่ ใหญ่คัก
มานมานมานวันนี้
ๆทำยังไงต่อทีนี้แบ่งพูด
พูดแล้ว
ทีนี้ก็แบ่งพูดกันนะคะ โอ้โห เดี๋ยวจะลองเอาฝ่ามือลงไปดูนะคะ โอ้ยฝ่ามือเท่านี้เองฝ่ามือแค่นี้
นี่ก็ <laughs> ถือว่ามันอยู่เนาะ ได้ ปลาบึกตัวหนึ่งครับวันนี้ไปใส่เบ็ด
อันนี้ปลาบึกเหรอคะเนี่ย
ครับปลาบึกครับปลาบึก
โอ้คิดว่าปลาบึกตัวนี้มาจากไหนคะ
ในรอบปีว่าช่วงนี้น้ำขึ้น
แล้วปกคือปกติคือน้ำชีอ่ะมันไม่มีเนาะช่วงเมษาพฤษภาไม่มีน้ำชี
ตรงนี้มันจะมาตามน้ำเวลาน้ำหลากมาก็จะขึ้นมาตามน้ำชีน้ำมูล
โอ
ครับปี้นี้ก็ถือว่าปีแรกเอ้ยตัวแรกของปี ครับเพราะว่าน้ำมาแล้ว พายุเข้าก็ ก็โอเคอยู่เนาะปีนี้ได้ ถือว่ามันแหละ วันแรก กับเบ็ด รอบแรกของวันแรก
นี่ติดเบ็ดเหรอคะเนี่ย
เบ็ดครับเบ็ด
ไม่ได้มองไม่ได้อะไร
เออเบ็ดครับเบ็ด
โอ้เบ็ด โอ้เบ็ดแสดงว่าเบ็ดต้องใหญ่มาก
เบ็ดใหญ่ครับเบ็ดใหญ่
โอ้โหหนักไหมคะ
เอาได้เอาการได้
อือทำอะไรกินเนาะเมนูนี่
เออสุดยอด ต้มยำต้มยำ เออ หนักหนักหนัก
อันนี้ไปกี่คนคะ
สองคนกับลุงน้อยสองคนกับลุงน้อยพลานเรา
โอ
ประจำ
้
คู่ค้ากัน หาอยู่หากิน
ไม่ใช่ไง เออสวยมากสวยมาก
เออ
ของแท้น้องไปของแท้
ต่อไปก็แบ่งพูดบ่
เออเบนพูดนะ
แบ่งพูดสนี่พูดฮะ
ก็สองพูดมัน
โอ้สองพูด สองพูดเอ้ยสองส่วนนะคะ
สองจุ
ภาษาเอ้ยสองจุ
สองจุ
สองจุ
ถ้าทำเป็นจุเออ
อ๋อ ภาษากวยไฮเขาเรียกว่าแบ่งพูดแบ่งพูดเนาะ
เออ
แบ่งพูด
วาจุวาจุ
ภาษาไทยเขาเรียกว่า อ่าแบ่งสุดแบ่งส่วนกันนะคะแบ่งส่วน โอ้ อืมปลาถูกเบ็ดแล้วเอาเหยื่ออะไรคะนี่ถึงได้ถูกเบ็ดแบบนี้นี่
เอ้ย
ปลาเหยื่ออะไรนะ
อะไรเหยื่อไส้เดือน
โอ้ไส้เดือน
อืม นี่
อ๋อ
แม่โดปากปลากา
อ่า
แม่โดปากปลากา
ปลาปลาบอกกี่
เออ นี่นี่ เป็ดจะดำวัง
เธอไว้ไหมอาการไหนเธอลือๆแน่ตารางเตมองแซงมาลุงน้อย
เอ
โอ้
อมันมองเห็นไหมนี่
นี่ตารางเตไหมเอ้ย เออ พูดลือไหม
เลยเลยเลยตารางเต้ทืน
ดูแม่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  แม่เลย อ่ะ แกแกโต๊ะขี้อ่ะลุงน้อยตะโกนโต๊ะบากากี่ปะ
ไม่รู้สึกว่าใหญ่
เฮ้ยไม่รู้สึกว่าใหญ่มาดูสิ
ใหญ่ไหมบุญมีใหญ่ไหมลูก
ปกติ
นะลองดูดิไปจับดูดิถ้าฝ่ามือกับบุญมีไหม อ่าฝ่ามือไปจับ ลองลองไปข้างบนที่ลูก อ่าฝ่ามือหนูไปลองดูสิ
โทรศัพท์มัน
เดี๋ยวฝ่ามือไปลองก่อน
เอาเฉยๆห้ามไม่ต้อง
แน่บุญมี
ได้เวลาแล้วชำแหละพี่น้อง
อาลุงอาลุงไปครั้งเดียววันเดียววะนี่
อาลุงไปวันเดียวเลยอ่ะป้าก็ไปวันเดียวดิ
อืม ป้าไปวันเดียวอาลุงก็ไปวันเดียวเลย
โอ้นี่ครับพี่น้องเราพาท่านมาดูปลานะคะตัวเบิ่ม ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวจะใหญ่ขนาดนี้นะคะนี่
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
เที่ยง
ปกติไม่มีปลาอย่างนี้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้
ปอดปอดไอ้
น้ำมันแห้งหมดเลยนะคะในน้ำชี
ปอดเฮ้ยปอดใหญ่เลย
ในน้ำชีไม่มีน้ำเลย
นี่ว่าพอแล้วค่ะ
แล้วเพิ่งจะมีน้ำในช่วงที่พายุโนอึนมานะคะพอหลังจากนั้นปุ๊บก็มีน้ำมาเรื่อยๆนะคะ
เที่ยงเลยไหมโอ้คือ อากาศเราคือเกิด
แล้วปลามันก็จะไหลมาจากทางที่น้ำมานะคะมาเรื่อยๆจนนี่เลยค่ะมาใส่เบ็ดล่าสุดนี่ปอดนะนี่ปอดนะนี่นี่ปอดเนาะ ปอดแท้หรือปอด
นี่นี่คือปอด
โอ้นี่ไข่บอนี่โอ้ตอนแรกนึกไม่นี่ ตอนแรกนึกว่า เป็นปอดนะคะไข่ปลาคาเวีย เนี่ยนะคะไข่ปลานะคะเห็นตอนแรกนึกว่าปอดนะคะนี่นี่เหมือนปอดมากเลยฝั่งนี้นี่ทรงเหมือนปอดเลยนะคะ
เหมือนเลย
แต่พอดูจริงๆแล้วมันเป็นไข่ปลาเนาะลุงเนาะ
อืม
ไอ้ยะ
โอ้ไข่ปลาตัวใหญ่
ไข่ปลา
ตัวใหญ่จริง
มาก ไข่ปลา แล้วมันไข่ขนาดนี้ลูกมันจะเยอะขนาดไหนเนาะเป็นล้านๆตัวมั้งนี่
นี่นี่ดูสิปอดใหญ่
นี่นี่นี่
ๆแสนหมดแหละ
ไหมนี่
นี่ตรงนี้อะไรนี่
แสน
ปอดไอปอดไอ
อุ้ยนี่ตรงนี้ตรงอร่อยเด้อนี่ ตรงนี้ตรงอร่อยตรงแซ่บๆเลยพี่น้องแซ่บเวอร์
เฮ้ย
อันนี้อึมันนะคะอันนี้อึ
อันนี้มัน
อืม อันนี้ปลาตัวใหญ่ๆเลยอู้ กินกี่วันเนาะนี่แต่ว่าเราไม่ได้กินคนเดียวนะคะหากันมาสองคนแต่ก็แบ่งญาติพี่น้องกินนะคะนี่อุ้ยกระเด็นใส่
เดียวแหละ นี่มัวก็นอนเลย
กระเด็นใส่กระเด็นใส่ วันนี้เรากินปลาตัวใหญ่ๆ วันนี้